สวัสดีจ้า แนนซี่จ้วดจ้าดมาอีกแล้วค่ะ มาอัปเดตผักนะคะ ผักไฮโดรโปรนิกของเรานะคะ อัปเดตมื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ ที่เฮาได้ลงกล่องจริงนะคะ หลังจากอนุบาลได้ยี่สิบวัน เมื่อวานก็อัปเดตไปแล้ว วันนี้ก็อัปเดตไปแล้ว ผักก็เริ่มงามขึ้นมาแน่ละค่ะ กำลังแบบแตกกอขึ้นมาแล้วนะคะ ใหญ่ขึ้นมา เนี่ยค่ะ กรีนโอ๊กก็งามๆค่ะ อันนี้จะเป็นสลัดแก้ว กรอบๆ อันนี้บัตเตอร์เฮด ผักกำลังงามสวยๆทุกต้นเลยค่ะ ก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ เอาลงกองจริงได้หลายมือแล้วเนาะ ได้เจ็ดมือแล้ว สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันเก็บได้นะคะ ฝั่งโน้นนั่นก็จะเป็นอนุบาลไว้ก่อนนะคะ จะมีผักขึ้นฉ่ายและกับผักสะระแหน่ที่เป็นผักไทยที่ปลูกนำเนาะฝั่งนั้น แต่ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสลัดแก้ว กับกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก <coughs> ฝั่งนี้จะเป็นเรดโอ๊กค่ะ เรดโอ๊กกำลังงามเลย แตก แตกกอโผล่พีวีขึ้นมาแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย นี่จ้า สวยๆทั้งนั้นเลย ก็เอามาอัปเดตพี่น้องให้เบิ่งนะคะ อันนี้สิใส่น้ำกัน กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กกระถางเดียวกัน ข้างๆนี่จะเป็นสลัดแก้ว สลัดแก้วตัวน้อยๆก็งามอยู่ บัดใหญ่ขึ้นมาคือบ่ปานใด อันนี้จะเป็นเรดโอ๊ก ค่ำแน่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าอนุบาลเบี้ยอนุบาล เบี้ยมันไว้ใหญ่นะคะ สบายสบายแบบสบาย จดกระทั่งนะว่า อันนี้ผักหยังใหญ่ขึ้นก็ปลูกบ่โลดใหญ่ขึ้นมาก็จั่งรู้นะคะ อันนี้จะเป็นปลูกเองเองนะคะ ไม่ได้ซื้อเบี้ยไหนเลย เพราะเราเพาะเอง ตัวนี้สลัดแก้ว กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก อันนี้กรีนครอส อันนี้กรีนครอส ใบกำลังสวยเลยกรีนครอส คืออยากหลุดต้น กรีนคอสเรดโอ๊ก กำลังงามเลยค่ะ สิพายางชมเพิง ไก่ง่วงกับพวกไก่ง่วงเสียงไก่ง่วงก็รถไถนะคะ อืม อืมสวยบอกคะ คุณยายก็แก่ขี้แกบอยู่พุ่น แก่ขี้แกบใส่ขอกงัว ส่วนแสงไฟรถอยู่พุ่นค่ะคุณตาแสงไฟรถไล่คุ้ยมากคุ้ยกำลังมา อยู่สวนผัก แนนซี่จอจัดก็ปลูกผัก สวยๆกรอบๆ ควายมาแล้ว เบิ่งพุ่นค่ะตาไล่ควายมาแล้ว ขี่รถมอเตอร์ไซค์พุ่นได้เพิ่น ไล่ควายไป อันนี้มื้อนี้ตัวนี้ลงใหม่นะคะ วันนี้ลงใหม่ กระถางนี้วันนี้ลงใหม่นะคะ ลงใหม่วังหันนี่ปลูกเมื่อกี้นี้นะคะ ลงใหม่หมดเลย ปลูกเมื่อกี้หมดเลยค่ะ อันนี้คงไม่ได้มันแก่ ถ้าเป็นแบบนี้คงสงสัยจะแบบเบียแก่แล้วนะคะ ก็คือบ่เอาก็คือ เอาอันใหม่ลงไปเลย นี่เบี้ยซ้ำนี่สิอนุบาลไว้นะคะ เราจะเราจะอนุบาลไว้แบบนี้นี่ ยี่สิบวัน เราจะเสียลงกองปลูกจริงนะคะ ยี่สิบวัน เบี้ยแค่เนี้ย ยี่สิบมื้อ เราค่อยเอาลงกองปลูกจริงอันนี้คืออนุบาลไว้อันนี้เอาลงเมื่อกี้นี้นะคะ พวกนี้เอาลงเมื่อกี้เอาลงมาหันนี่ค่ะเอาลงก่อนสิมาอัดวิดีโอนะคะ อันนี้ก็เอาลงเมื่อกี้เบิด พวกนี้เอาลงเมื่อเมื่อกี้นะคะ ก่อนอัดวิดีโอ แต่บ่ได้เฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พวกนี้เหมือนกันนะคะ Red Oak เอาลงมื้อนี้ค่ะ Red Oak นี่เอาลงมื้อนี้เอาลงเมื่อกี้นะคะ เอาลงวางหันนี่วันนี้วันที่สิบหกเมษาอันนี้จะเป็นผักขึ้นช่าย ขึ้นช่ายสวยๆเลยค่ะ เพราะว่าอนุ อนุบาลนี่ไว้แต่ว่าก็ต้องเอาออกละ เอาออกไปเบิ่ง ฮากเพิ่น หรือว่าเราจะเพาะใส่กระถาง ขายกระถางละสิบบาทนำส่งเลย กระถางละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย กระถางละสิบบาทไม่ได้หรอกแค่นี้ก็ต้นละสิบบาทแล้ว เอาต้องถ้าใส่กระถางก็ต้องยี่สิบบาทแล้วเนาะ ผักขึ้นช่ายนี่ผักไทย ผักไทย พวกนี้ก็เอาลงวางหันนี่ค่ะ เอาลงวางหันเบิดทุกอันเลยค่ะนี่ เอาลงเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้นี่ Green Cos นี่ ตระกูลคอสกับ Butterhead กับ Green Oak นี่ เอาลงดนแล้วค่ะ เอาลงได้หนึ่งวันก็สวยแล้ว เอาลงได้ประมาณสิบมื้อแล้วค่ะนี่ ขออภัยในความบ่แจ้ง เปิดแฟลชใส่ เพราะว่าค่ำแล้ว มาอัดวิดีโอตอนค่ำๆเนาะ พวกในการอนุบาลไว้นี่กำลังงามนะคะ พวกนี้อนุบาลไว้ อนุบาลไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ พวกนี้ พวกนี้ได้อาทิตย์หนึ่ง นี่ พวกนี้ได้อาทิตย์หนึ่ง อนุบาลไว้เดี๋ยวก็สิบ่ค่อยมาปลูกอีกนะคะ พวกนั้นใหญ่พวกนี้ก็เติบโตพอดีแล้วก็ได้ค่อยปลูก อันนี้ก็ลงวันนี้นะคะ พวกนี้เอาลงมื้อนี้นี่ พวกนี้เอาลงมื้อนี้ จนใหญ่อะค่ะ บ่ได้อนุบาลไว้โดนอนุบาลไว้โดน อันนี้ก็เอาลงวางหันนี่นะคะ ผักพวกนี้ได้แค่สองอาทิตย์เองนะคะนี่ สองอาทิตย์จะมีแค่นี้ วันหน้าเราค่อยมาอัปเดตดูว่ามันจะตัว ต้นโตแค่ไหน นี่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกะ กะซ้ำนี่เนาะค่ะ อันนี้สะระแหน่นี่ก็คือเก่านะคะ งามเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือใบ ใบ ใบ ใบน้อยลง ใบน้อยลง เพราะว่า มัน กินปุ๋ยเบิดหลายแล้วนะคะ ก็คือว่าเราบ่ได้เติมปุ๋ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแนนซี่ว่าแนนซี่ตีสิเติมปุ๋ย วันนี้ตอนนี้ปุ๋ยหมดแล้วกำลังสั่งปุ๋ยใหม่นะคะ เนี่ยผักก็กำลังงาม แล้วยิ่งตัดก็ยิ่งแตก ยิ่งตัดก็ยิ่งแตก ฮากก็จะเยอะแบบเนี้ย ฮากเสียกลงหลุมอีก มันมักฮากออกมาทางลุ่ม สวย อันนี้โรงเรือนใหม่ ก็สิกว้างแหน่ ก็คือโรงเรือน